ที่นี่นะคะทำลาบก็จะเอาแบบอีสานเนาะ เราก็จะเอาน้ำปลาร้า ใส่ผสมนิดนึงแล้วก็คั่ว เมนูนี้เราไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะเพราะเราใส่ปลาร้าไปแล้ว อาจจะใส่ก็ได้ถ้ามันไม่ถึงรสนะแต่เพียงแต่ว่าเราจะคั่วกับน้ำปลาร้าเพื่อให้มันหอม ลาบใส่น้ำปลาร้านะคะ จะคั่วมันสุก จะซอยพลูคาวลงไปด้วยนะคะ สูตรใครสูตรมันนะ นี่ค่ะพลูคาว ใส่พลูคาวเข้าไป ค่ะซอยไปเพื่อมีความหอม สมุนไพรอะเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ใส่หอมแดง เมื่อกี้ใส่พลูคาวไปใช่ไหม หอมแดงลงไป เราก็จะคั่ว ให้เขาสุกกำลังดีนะคะ ให้ หมูพอสุกนะคะคั่วสุก เราก็จะใส่ ข้าวคั่ว นะคะ ข้าวคั่วไปข้าวคั่วนี่คั่วเองนะคะปลอดภัย เรารู้อยู่ว่าเราคั่วเป็นยังไงสะอาดไหมขึ้นราขึ้นอะไรหรือเปล่านะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วตามด้วย พริกป่นค่ะ ใส่ตามใจชอบนะคะบ้านนี้ชอบรสเผ็ด พริกนี่ก็เช่นกันนะคะคั่วเอง คั่วเองทำเองนะคะ ทำเองทุกอย่างเลย นะคะเราก็จะคลุก คลุกเข้าไป นะคะให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วย น้ำมะนาว มีเม็ดลงไปบ้างไม่เป็นไรเนาะ <laughs> น้ำมะนาวนะคะ เอาให้รสจัดจ้านเรากินข้าวเหนียวนะคะเราไม่ใช่กินกับแกล้ม อืม มะนาวลงไปลูกหนึ่งพอดีนะคะ จานนี้ น้ำปลาเราอาจจะใส่นิดหน่อยนะคะ เราก็คลุกนะคะ คลุกลงไป เติมพริกลงไปอีกก็ได้นะคะใครไม่ชอบรส แล้วเราก็จะใส่ผักต่างๆลงไปนะคะ หอม นะคะ ผักชีใบเลื่อยรู้จักไหมผักชีใบเลื่อย ชีฝรั่งปะเขาเรียกเนาะแต่ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอม พอดีผักชี ธรรมดาไม่มีนะคะ นี่ใส่ลงไปนะคะ จะคลุก นะคะ คลุกพอให้นั่นนะคะ ไม่ต้องให้ผักเละ ให้พอแบบเออเข้ากัน นะคะ ขอชิมก่อนนะ ให้พอแบบเออผัก นะคะ ขอชิมหน่อยนะคะ ชิมหน่อยนึง คนเราทำกับข้าวต้องชิมนะคะ ไม่ชิมไม่ได้ อืม perfect เลยค่ะ อร่อยค่ะเมนูนี้ ทำดูนะง่ายๆ อาจจะคั่วกับ น้ำ น้ำธรรมดาก็ได้ไม่ต้องคั่วกับน้ำปลาร้าแต่ที่นี่สูตรคือเราไม่ใส่น้ำปลาเราใส่น้ำปลาร้าคั่วกับหมูตอนเริ่มแรกเลย นะคะ มันจะโอเคเลยไหม ไม่ต้องใส่น้ำปลา ใส่ไปแต่มะนาวลงไปแค่นั้นโอเค perfect ค่ะ ลาบหมูค่ะ